ต่อมาเรามาดู อุปกรณ์ของ Hunter กันนะครับ Hunter ช่วง 70 จะใส่เป็นตัวนี้ เน้นยิงไวไปก่อน เสื้อก็จะเป็นตัวนี้เลย ไม่ใช่เอาตัวนี้ดีกว่า เพิ่ม AGI แต่ เอาตัวนี้ก็ได้เอาอันนี้ ให้แม่สับสนเป็น ผ้าคลุมก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็รองเท้าตัวนี้ อันนี้คือตอนของเวล70นะ ส่วนประดับก็ เป็นแหวนนี้ไม่ใช่แหวนนี้ นี่ปลอกคอหมา AGI พอเลเวล80เราจะเปลี่ยนธนูเป็นธนูตัวนี้ ยิ่งบวก15ได้ยิ่งแรง นกจะออกขี้ทุกดอก แล้วก็เสื้อก็เป็นนี่ไววิงสูท ผ้าคลุมเหมือนกันเซ็ตไววิงเลยรองเท้าด้วย ของ85ก็จะใส่เป็นนี่ ATI Boot สองข้างไปเลย ทีนี้ก็เป็นส่วนการ์ด ของสไนนะ การ์ด อาวุธจะใส่เป็น ตีพวกเผ่าธาตุขนาด พวกเผ่าพวกธาตุทั้งหลายแหล่ นี่ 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 แล้วก็นี่ นี่ นี่ นี่ด้วย ตีเผ่าตีธาตุตีขนาด ต่างๆ ส่วน เสื้อจะใส่เป็นตัวนี้ ล็อกเกอร์ เพิ่มเด็ก เพราะ X Speed เราน่าจะล้นแล้วแหละ เพิ่ม ใส่ตัวนี้ก็ได้ ถ้า PVP นะถ้า PVP ก็จะใส่เป็นตัวนี้เปลี่ยนเกาะให้เป็นธาตุ Shadow แล้วก็ทีนี้มาเป็นส่วนผ้าคลุมเราใส่อันนี้ก็ได้ เวลาเราตีบอสหรือตีมอน มันเพิ่ม P damage 2% แต่ว่าเราก็ต้องบวกอุปกรณ์เราต้องบวกผ้าคลุมให้ได้บวก12ก่อนนะ หรือไม่ก็เอาใส่เป็นตัวนี้ก็ได้อะ นี่ก็ได้ บาโฟก็ได้อะบาโฟก็ได้บาโฟก็ดีมันบวกคี บาโฟใส่ก็ได้บวกคี ถ้า PVP ก็ใส่แจ็ค มันกันธาตุไฟได้ด้วย เพราะหลังๆ Warlock มันใช้ skill ธาตุไฟ Warlock พ่อค้าอย่างเงี้ย skill มันจะเป็นธาตุไฟ อาจจะช่วยได้นิดนึง รองเท้าใส่เป็นตัวนี่ ไวโรส ใส่เป็นตัวไวโรสไปก่อน เพราะว่าไอ้พวกการ์ดเวลสูงๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า บวกอะไรบ้าง พอดีเล่นไม่ถึง <laughs> ก็ใส่เป็นไวโรสไปก่อน หรือถ้าเกิดมีตัวนี้ก็ได้ไอ้ Infernal Nightmare นี่ก็ได้ ถ้ามีนะ ถ้ามีก็ใส่การ์ดตัวนี้ก็ได้ เพราะว่ามัน ได้เลือดด้วยแล้วได้ AGI 2 แล้วก็เป็นส่วนประดับสไน การ์ดที่มีต้องเป็น Archer Archer 2ใบ Orc Archer เออ Orc Archer 2ใบ แล้วก็เป็น patch นี้ไม่รู้ว่ามันมีการ์ด Orc Archer ม่วงหรือยังอ๋อมีแล้ว โอเคนี่ ถ้าหาไอ Orc Archer ม่วงได้ก็ดี เพราะมันจะ เวลาแบบติด ก็คือแบบเวลาเราติดคีย์มันจะออก double ตลอด มันจะไม่ได้เหมือนอย่างอันนี้ไม่เหมือนแบบการ์ดฟ้า มันมีโอกาสที่จะออก แต่เกิดเราใส่ Orc Archer เนี่ยคือมันจะออกรัวๆเลย ถ้าเราติดคีย์ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือเราใส่ไอเป็น Orc สองใบนะ Orc สองใบ Injustice สองใบ ไอตัวนี้มันจะทำให้ ออกSonic Bow level 5ซึ่งแรงแรงมากๆ เราใส่แบบนี้ไปก่อน หลังๆเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน อาจจะแบบไปหาเป็นการ์ด ไอโอบารอนปลอมมาใส่อะไรเงี้ย มันจะแบบว่า เหมือน damage มันคูณ2อะเวลาตีอะ damage มันคูณ2แต่โอกาสมันติดน้อยนะ3%อาจจะต้องทำ3ดาวให้มันก่อน ก็เนี่ยก็เป็น Injustice 2ใบทำ3ดาว แล้วก็เป็น Orc Archer 2ใบทำ3ดาว ม่วงก็ได้ฟ้าก็ได้ แต่ถ้าเกิดให้ดีก็หาเป็นสีม่วง ถ้าได้นะ ไม่หาไม่ได้เลยก็เอาสีฟ้ามาก่อน แล้วก็เป็นส่วนหัว ส่วนหัวเราจะใส่เป็นไกเอิร์ธหนึ่งใบ Nightmare หนึ่งใบ เวลาเราตีบอส อันนี้ไม่ได้ AGI ด้วย หรือจะอาจจะเป็น ไกเอิร์ธหนึ่งใบ แล้วก็เป็นตัวหนู หนึ่งใบก็ได้ ไกเอิร์ธหนึ่งใบหรือหนูหนึ่งใบก็ได้ ส่วนหน้าเราก็จะใส่เป็นกอบบิน กับเสือ คือถ้าเกิดเราตีมอนขนาดกลางเราก็เปลี่ยนใส่กอบบิน ถ้าเราตีมอนขนาดใหญ่เราก็ใส่เสือ ถ้าเกิดเราตีมอนขนาดเล็กเราก็ใส่เป็นตัว Moonlight ถ้าหาได้นะ ปากเราใส่เป็น Angeling เราใส่เป็น Angeling บวกเลือด แล้วก็หรือถ้าเกิดหาเนี่ยได้หาตัว double form ได้เนี่ยเราก็ใส่ double นะเพราะมันกันขนาดกลาง 3% ส่วนหลัง Deviling แน่นอนอยู่แล้ว Deviling ฟ้า ก็คือ PVE ตีบอสฟาร์ม Deviling ม่วงก็ PVP เพราะมันบวก PVP reduct ให้เรามันจะถึกขึ้น ส่วนหลังก็จะเป็นตัวบาโฟตัวนี้ แต่ก็หาค่อนข้างยากไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะมีมาหรือยังแพทมัน ก็ รายละเอียดอุปกรณ์สไนกับการ์ดก็ประมาณนี้ ก็ลองไปหาทำดู